พอสมศรีซื้อของ ซื้อยูให้ลุง
อัน
ซื้อผงซักผ้า ซื้ออาหาร ซื้อยาให้หมา จับ
อันเด็ด
หมาใส่
ของมันเด็ดของมัน
อายุไว้กวาดบ้าน
ไอ้อะมันชื่อของมันนี่เหรอเนี่ยชื่ออะไรนี่หน่อย
แล้วเอาผงซักผ้าลงมา เอาผงซักผ้าให้ลุง
สั่งไปได้หรอ
ฮะ
บอกว่าซื้ออันนี้มาเฮือได้ป่ะ
ซื้ออย่าง
เขาแจ๋เออแต่ไปตอนแต่ลืมแต่
เข้าใจอย่าง
รอห้อง
เออมันนั่นจะซื้อกับซื้อ มันแย่กูแก่นะมันเรียมนลองได้กะลุงเออผูกก็ซื้อฮะแล้วกันมาขำอ่ะเอาแป้งใส่หมามา
นี่
แป้งอยู่นั่นนะเออน่ะ อันนี้แป้งใส่มัดหมาเลย
เอาเอาเอานั่นนี่ก่อนแล้วนี่สมมติใส่กันเลย
เอายาบุตรเขาจะจับบุเนี่ยกับหมา
จับเลย
เอาหยับหยับไหมน้องเด็ดเลย
เดี๋ยวก่อนกาเดี๋ยวก่อนเอาเนี่ยเอาเอาหนับไปไหวก่อนเนี่ยเคสเตี่ยวเดี๋ยวจะยับหมาละ
อืมจับได้
อ่ะจับได้
หมาแดงๆมันทำได้
มันจับได้มันกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาหารให้มันอ่ะชูมันเนี่ย
ไปจุไปจุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับหมาใส่ยาก่อน
อ่ะน้องเด็ดอันนี้อันนี้หลับจี้ว่าแล้วเนี่ย
แล้วล่ะ ซื้อเขียงบ้านบ้านมาโชว์เนี่ยซื้อเขียงมาให้ลุง
ไม่ได้แขกรับเชิญเนี่ย
โอเคซื้อเขียงมาให้ลุงใหม่เนี่ยมาโชว์
เนี่ยหลับจี้นะปักปักปักเนี่ย
บอสมาเนี่ยโซซื้อเขียงให้ลุงใหม่อืม
รับ
ไหนอะไรกี้มาอยากไปไหวอ่ะ
แทบครับเอ๋อ
ผงซักผ้ากับ
ของมันนั่นน่ะ
มันกับเขาเรียว
ของมันนั่นน่ะเอาใส่ยาให้นะ
มันอยากที่ลองไปใส่พักมัน
ยังไอ้นี่มันอุ้ยเป็นหอมปั้ม
น้อย
เปิดจะได้บะเดี๋ยวป้าเอามาดามก่อนเร็ว
เลยมันเอาเข้าคิวเข้า
เจ๊
อีสมศรีซื้อยามาให้หมา
เจ๊อาหารมาได้ไหมมาเนี่ย
เดี๋ยวนะเข้ามาดามก่อน
มาเนี่ย
อ่ะพอไปเลยเนี่ย
เอาเปิดจะได้ในน้ำใจ
เอาเลยฮะเอง
เปิดเปิด เดี๋ยวก็ให้อาหารนะ
เอาหมามันยาสีเจ๊กันนี่
ซื้อยาซื้อยาเสร็จอืมพี่เหลียกคนขายอ่ะนะเปิดเปิดเปิด เปิดกันเปิดได้ปะมึงเอามาอย่างงัดงัดงัดเลยนั่นไอ้สองตัวนั้นจะยับได้อ่ะ
เป็นไงหมาน้อยเฮาแน่
มันไม่ไปจับ
หมาใหญ่มันต้องไปทำหรอก
หมาตัวนั้นก็มันเปิดใส่หมดอ่ะเออหมาตัวนี้ไม่ใช่ยับอ่ะลุงมึงยับไป
ไปเนี่ยไปอยู่มึงไง
กูยับได้มันนี่มามันเพิ่งยับ
เอาอ่ะอันนี้เราออกมาก่อนเนี่ย
เอายาออง
อืม
มันเพิ่งยับเออบ้านนี่หอน่าออกแก้เหรอไอ้ยาพอมาดำฮัลโหลไอ้ดำช่วยดำได้ไอ้ดำนี่เด็กดีไอ้ดำอ่ะ เอายาใส่ให้หมา ยาแก้เฮฟแก้มัดเดี๋ยวกันลูกมานี่มาลงมานี่ลงมานี่เดี๋ยวก่อน
แล้วแหงมีปลากับเข้าในบนนอยบางทีก็ในทีก็อย่างยอดก็
เทศเทศ เทศ อันเนี้ยนี่เป็นเรื่องกระเด็นเลยต้องจานเทปมัดนี่เหรอพอมาด้วยนี่ไงนั่งดีดีล้อกินกันลูกมานี่มามานี่มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาแก้มได้แต่เดี๋ยวก่อนหมาเหยยากับแก้อยากไปยังเอาเดี๋ยวก่อนจะหยอดยาพอหมาไหมอะเปิดได้หรือยังเอาเอาเปิดได้หมาจะมีหมาน้อยมาใหญ่ดำมานี่ดำมานี่ดำมานี่เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมาก เอาไปเอาตะตีคอนี่ เก่งมากไอ้ดำอันนั้นมาหมาน้อย
เออ
มันจะไปบ้านแดงจ้ะ
เก่งมาก
เออ
ฉันอาบน้ำใส่เกลือก็พอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเช้าค่อยกินจะได้กันนะสองถั่วน่าจะยับได้อะลุง
เนี่ย
น่าก็นั่นนะ
ยังได้
มันเพิ่งยับ
ตัวไปเร็ว
ไอ้เธอชอบ
มึงเนี่ยมาน้องเนี่ยมึงต้องตายก็ไปเลย
ผมพูดลงยังได้ไหม
เดี๋ยวก่อนในบ้านมันจะได้รับได้เดี๋ยวก่อนเปิดยานได้เดี๋ยวน้องเปิดปุ้ยมาเนี่ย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 
โอ้ย
ไอ้พอน้องน่ะมันจะหมาแต่ถึงนั้นลงนึงมัน
หมดละ
อันเนี้ย
แต่ถึงจะลบเนี่ย
เดี๋ยวได้เดียวนะ
เก่ง ก็ดีเดียวนะที่มาเรียนได้อะมึงยับก่อนยับก่อนยับ
ลูกหลานกันเนี่ยลูกหลาน
มันจำได้มันบ่ลงไล่มันน่ะ
เปิดยามันเปิดอะ เออยับได้อันได้จ้ะนะอันเดี๋ยวก่อน
น่ากะไปมัดมันน่ะ ข้ามคืนยับได้ข้ามคืนน่ะมันบาดเจ็บน้ำขา
ขาวมานี่มาขาว ขาวมานี่มาครบกูค่ะ
มาได้
มันก็พบยัง
เดี๋ยวอาหารหลอกกัน
แต่น้องแต่นี่ยามันนี่แต่คือยามันก็
ใส่ยามาเนี่ย
เออไม่ได้ใส่ยาให้มันเป็นมัดเป็นเทป
อ๋
เร็วมาเร็วเร็ว
ไอ้เงียบแล้วอยู่ไหนมาได้ไง
เร็ว
นี่มา
ลุงเรียนอยู่ไกลลุงเรียนลุงเรียนอยู่ไกลหมากลัวลุงเรียนเนี่ย
มันเกี่ยว
ข้าวแล้วมาตูบกับหมาแดงนี่เนี่ยมันได้ใส่อ่ะ
จะถ่ายมีป่ะ
ซื้อมาหยายะไทย
ผมถ่ายนะ
ไทยมันหยา
คนน้ำถ่ายผมนี่น้ำถ่ายมาสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยหมายมันถ่ายเอาหกน้อยนะ
คนยังหายแล้วปะ
คนน้ำถ่ายฮะ
ซื้อเขียงให้ลุงใหม่แล้วผงซักผ้า อันนี้ก็กุ้มเป็นปีปะกันลุงเด่น
โอ้โหก้อนปุ่นมาไปปุ่นมันกับมันกับหมดเตียเนี่ย
แต่แก้วเอาไปบ้านกะ
เออ มันไปยังพวกกับบ้านนะ
เขาเป็นยังไงฮะนะ
อืม
เก็บไปไว้อะลุง
เก็บไว้ละเดี๋ยวเก็บเข้าในบ้านมา
ไว้นี่ก็ได้เป็นอย่างก็
เป็นสัก
เนี่ยเขียงไปอันใหญ่สมศรีก็เลยซื้อเขียงให้ใหม่นะเจ้า เขียงมันอันใหญ่แล้วก็ซื้อให้ใหม่แกงอย่างน่ะ
อืม
แกงอะไร
เดี๋ยวต้มนกกัน
ต้มนก ต้มกี่กับข้าวก็มันชื่อของกินมาให้มึงสักอย่างมันเนี่ย
อืมต้มนกก็หลับนกก็
พออย่างกับหมามีกับพะโลกอะไรไม่ได้ซื้อมา
อืม
วันนี้จะเอาน้ำเอาชูรสกับน้ำมันซื้อให้แล้วอยู่บ้านปุ่นเด้อ
อืม
ลุง
อืม
น้ำบอลเอาแก่ไปไว้หน่อตะกี้ฮะ
เกี่ยวมาลงมาที่ไหนมาลงมาลง
บอลจะมาเอาเกียร์ลงมา เดี๋ยวจะมาใส่เก้าเป้าผูกจะไปตั้งหลังข้าวหาพ่อกับแม่อยู่โอ้ยซื้อของ
ถ้าตอนเจ้าไม่มาอีกนะ
ได้มาจะไปวัดจะไปตั้งหลังข้าวหาพ่อกับแม่น้องไปเอารวมกันนั้นรอดนั่นมันของหมาน้อยเอามาไว้เพ่มเบิดห้าลุงยับหมายับหมาได้มึงกันในใส่ให้มันบอลอันที่หลอดเดียวเนี่ยเอามา
อืม
หรือว่าเมื่อใส่กระเป๋าไว้ก็ได้เบิดอ่ะ
ซื้อให้ลุงเดชก็ต้องซื้อให้จันแก้วด้วยเจ้า สบู่แชมพูแฟบผงซักผ้า อืม.